ไปพี่น้องไปจอบมึงเขาเจ้ากินข้าวเที่ยงนำกัน อากาศบ้านเฮาเอาขนาด ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก
ปวดขาไปนี่
กินข้าวกับเส้นร้อน ยายนวลบ่กินจะบ่
ตอนตัว
ข้านอน
ฮะ
ข้านอนอยู่
ยายนวลบ่กินข้าวบ่ยายนวล
ครับ
เส้นร้อนห่อมันใหญ่ อ่ะกินข้าวนำกันแซ่บๆตอนเที่ยงๆจักสิกินหยัง แซ่บบ่ล่ะคุณยาย
บ่แม่นหิว
นี่บอกเขาถาม
กินกินแกงเส้น
ใส่ไก่
แจ่วไส้กรอก หมูทอดจะมาเช้าพุ่นล่ะ อันนี้รอบเที่ยงแกงไก่ใส่เส้นร้อน เผ็ดบ่ยาย เผ็ดบ่ เผ็ดอยู่บ่
บ่ได้ยินดอกมีแต่อื่นล่ะ
ใส่บักหญ้า
เออดี ไม่บักหญ้าว่าซั่น
มีบักหญ้าอยู่ในเขาเพิ่น
ถามว่าเผ็ดบ่ได้บางอย่าง
ใส่บักพริก
ไปไง
ป้านวลนอนหลับ กินข้าวแล้วบ่มื้อเช้านี่ป้านวล ฮะ กินกับหยังล่ะ
นี่แหละ ข้าวปลาขาวจะนอน
กินไก่แต่สองกระสอบ
อิหยังเม็ดหญ้า
ไม่บักหญ้า
เด้ขายได้บ่ หึบ่แม่นเขาเจ้าประกาศเกษตรเขาเจ้าประกาศอยู่ได้ล่ะผู้ใดเก็บในบางหญ้าไว้น่ะ
รับซื้อดิ
เออเขาเจ้ารับซื้อกิโลละพันพุ่น
เขาจะไปบ้านต่อเนาะ
ปีนี้บ่แม่นเขาเจ้าสิปราบแหมเขาเจ้าสิปราบแหมเขาเจ้าสิไปวิจัยว่า
เกี่ยวกัน
วงจรมันมาได้จั่งใดในบางหญ้า
บ่ได้
ปีนี้เก็บนี่เด้อเก็บไปขายให้เกษตรน่ะ เก็บไปขายให้เกษตร เขาเจ้าสิไปวิจัยว่ามันเกิด
มันเกิดจากหยังติ
มีหยัง มันเกิดแล้วมันสิอิหยังสิฆ่ามันได้
แม่น
ใส่ธรรมชาติฆ่ากันเอง
ไม่ไงรู้หลังสิ
หึ
ไอ้กลุ่ม
จะกินข้าว เป็นหยัง กินแล้วบ่ข้าว
ซักผ้าเลย
ซักผ้าเมียสิบ่
หายาเม็ดนั่นซอย หายาเม็ด
ยาบาทเม็ดนึงเลยบ่เต็มเลย
ยาหาย กินเอง
อย่าไม่เองเพิ่นเสีย
หายเอง
หมดซ่องเลยสีเขียว จัก
ร้านเอาไปเล่น
หวานมันที่เด่นเอาไปเล่นขายคุณหมอเจ้
ร้านเอาไปเล่น
แดด
ผู้แดดดีครับ นี่แหละแดดดีก็ตากผ้าตากแพรพี่น้องพอดีซักผ้าซักแพร
เพราะว่าเขาจะ
มึ งยายเพ่งตาก
เขาย่านเขา
<laughs> เดี๋ ยวตาหน่อยพาไปเมืองยาย
เหล้าเต็มอยู่เด้บ่ขาดพี่น้อง
เหล้าก็มีเด้เหล้าตากผ้าแล้วก็มีมึง
แล้วมักตากจังซั่นแล้วมันแห้งเร็ว
แล้วตากสินไว้
แห้งไว้
มึงแล้วตากสินเด้ ว่าน่ะ แล้วซักผ้า มึงยายตากสิน <laughs> ตากไว้เลย ตากไว้กับหญ้ากับนั่นเลยพี่น้อง อันนี้ผ้าถุงยาย เหล้าก็มีครับผมแต่ว่าเหล้าบ่อันนั้น ตากจังซี่เลย ตากไว้กับหญ้าเลย <laughs> สุดยอดผู้เฒ่านี่ แดดมันดี มันพึ่งแดดนี่ล่ะ ที่ชีวิตมันบ้าน กินข้าวกินน้ำ ยายเจ้าคือไปตากสินจังซั่นมันบ่คันคายบ่
ลองไม่เขา คือตากจังซั่นบ่คันบ่
บ่คายบ่
เขาว่ามาในฉะนั้นนั่นเขาว่าบ่ค่ายบ่ว่าซั่น
บ่คาย
ติ
มันบ่แม่นผ้าเปียกผ้ามันแห้งแล้วเอาไปตากให้มันแห้งอีกซื่อ
ติอ๋อ หมาสิบ่ไปเหี่ยวใส่บ่
หมาเหนียวใจเลยเนาะ
ฮะยาย หมาสิบ่ไปเหี่ยวใส่บ่ ฮ้อนปานนั้นบ่อยู่นี่คนอื่นเขาคือบ่ฮ้อน หึ คนอื่นเขาคือบ่ฮ้อน
เอื้อยดีเนาะบี งานไกลเปื่อยดี บันแบบกระดูกเลย
ไก่FC พุ่นเด้เนี่ย
โอ้
ฮะ
ไก่ซีพี
อ๋อไก่ CP
FC
เปล่ากินมันสิมีผู้ไปแย่ง
ฮะ
เปล่ากินเดี๋ยวสิมีผู้ไปแย่ง
เป กินอิ่มแล้วก็นอน
แย่งกัน ที่ประทับ
หมู่บ้านยังไงพิมพ์
อืม
กินเส้นก็แซ่บเด้ล่ะพี่น้องโดนๆต้มเที่ยต้มใส่ปลา
มีน้ำสด
ต้มใส่ปลากระป๋องแฮ่งแซ่บมันได้น้ำสด แต่มันได้กินเส้นพร้อมแหม นี่ ค่าเดียว โอ้ย หอม หอมมาก ตำเครื่องตะไคร้หอมๆนี่ใบมะกรูดใส่ แล้วก็ผักอีตู่ แซ่บคัก
แซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดจังหน่อย
กินหลายคนก็แซ่บธรรมดาล่ะกินสองคนบ่แซ่บเดะ กินสองคนเทิงเถียงกันเทิงกัดกันมันก็ได้รสชาติ
เอามาของข่อยจังบัดนี้ ฮะ
นะ
โอ้ย
กินหลายคนจั่งบ่เถียงกันย้านจะบ่ได้กิน
ย่านบ่อิ่มนะยุ่มยำยุ่มยำใส่
ถ้ากินสองคนมันเหลือนะ
มันแซ่บ
เทวดา
คือตำบักหุ่งคือกันเด้ กินสองคนก็ฮอดบ่หมด
ว้าย
บ่เศร้ากินเบิดนี่ กินของหมาน้อย
เข้ามาหน่อยยังไง
กำลังผู้แถวอยู่
อิหยัง
สำหรับผู้แขวดี
แล้วเอาเขา แล้วเอาเขาไปใส่ให้อีพ่
เอาเขาลงใส่น้ำซุปใส่น้ำ
แล้วว่ากินข้าวหมาน้อยวะ
อืม
หมามันบ่กินแล้วซุมื้อ
โครงไก่พุ่นติ
คุณน่ะหิน
โยนข้าวเหนียวให้ก็บ่กินแล้ว
ว่าหามันแกนที่หินนี่
บ่คือจั่งสมัยก่อนเนาะเลี้ยงง่ายหมาโยนกับโยนจากเขา
ปั้นข้าว
โยนปั้นข้าวให้ก็เอ้า
แล้วติ
แล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องมีกัดพร้อม
ซุมื้อบ่ใส่น้ำซุปบ่ใส่น้ำเนี่ยใส่น้ำ
อย่างนี้พุ่นติ
เว้ย
ย่างนี้เลยแล้ว
ย่างหนีบ่มีหมูบ่มี ไก่มาสิกิน แต่ก่อนนี่โยนให้คำหนึ่งไปแล้วอิ่มแล้ว
เอ้ายังอยู่จงไว้หยัง
เอาเขาจะตักมาให้พี่เนาะ
ถ้ากินของเจ้ามันหมดซื่อๆติ
เออเขากินของเจ้าให้หมดซื่อๆเด้น่ะ
โอ้
ก็ว่าสิอาบน้ำก็บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ แต่มื้อเช้า
นั่งหันหน้าเข้ากัน
เดี๋ยวก็เถียงกัน
ยามนั้นก็ด่ากัน
ละ เพิ่นว่ามันจั่งอยู่กันยืน
ฮะ
คือพ่อคือแม่เขา รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาน่ะ
มันเฮ็ดด่ากันติ
ผิดกันแน่ ดีกันแน่
อย่าตีกันนะ พ่อด่าอะไร
คือข่อยกับเจ้าแล้วนะ
แกงนี่ผู้ใดก็เฮ็ด พิมพ์ก็คือใหญ่หน่อย
พิมพ์บอกว่าพ่อใหญ่หน่อยเฮ็ดว่าซั่น
มื้อคืนเสียงโทรศัพท์เฮาแหมเฮ้ย แม่มันโทรหา
หลายอะ
ติ้งติ้งอยู่ ว่ามึงเอาโทรศัพท์ใหญ่หน่อยมาบ่
ไปบ่ ไปบ่
บ่ได้เอามาว่าซั่น
มันเอาหนังสือทับไว้แล้วมันลืม
บ่ได้เอามา พิมพ์บ่ได้เอามาว่าซั่น เอ้า มันสิไปไส มึงเล่นอยู่วะ ไม่ว่า มันนั่นล่ะเอามาใหญ่หน่อยเห็นอยู่ว่าซั่น มันเลยไปซอกหาพอดี ได้ยินเสียงพอดี แม่มันโทร โอเคครับผม แซ่บๆ
อยากนอนเด้อ มื้อเช้าไปโรงเรียน
มื้อเช้าบ่อยากไปเลย งอแง
หาสมุดอันนั้นบ่เห็นก็เลยงอแง
ไปก็เลยว่าพาเขาไปนอนกัน
ไปก่อน แซ่บๆ กินข้าวเที่ยงนำกันครับผม
เพราะว่า